สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Britannic Channel นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม gtav นะครับผม หลังจากที่หายกันมาตั้งประมาณ สาม ปีนะครับ กับโหมดออฟไลน์นะครับผม เป็นการลง mod นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็เบื่อ FiveM ก็เลยลองมากลับมาเล่น จี ที เอ mod เลยนะครับผมว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ ก็หลายๆคนอาจจะดูจากปกคลิปแล้วนะครับ ว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับ สำหรับรถที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ก็คือ นี่ครับ Honda Civic Type R นะครับ
Wow.
เป็นรถที่มาสดๆใหม่ๆปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม ดูภายนอกก่อนครับ Civic Type R นะครับผม ลองดูภายในกันบ้าง เปิดประตูดู นี่ครับผมงานละเอียดมากเลยนะครับ แผงประตูครบ ต้องใช้เมนูดูซะหน่อยจะได้อาจจะง่ายกว่านี้นะครับ เห็นรายละเอียดชัดกว่า ดูภายในครับ โอ้โห เรือนไมล์ใช้ได้จริงครับพวกนี้ ขยับได้ เจ้าของมอดก็ใส่ใจรายละเอียดดีนะครับ จอเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยฮะ เกียร์แมนนวลเหรอครับ ห้าที่นั่งนะครับ สี่ประตู Civic Type R การตกแต่งก็ดูดีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูเครื่องยนต์กันบ้างดิ เครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างคันนี้ มีสีดำกับสีขาวครับวันนี้เอามาให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่าง เปิดฝาโปร่งออกมา โอ้โห นี่นะครับ เครื่องยนต์ Honda นะครับผม ของ Civic Type R นะครับ อันนี้แบตเตอรี่แล้วก็เครื่องนะครับ ใช้ได้ครับ งานละเอียดเลยครับ เจ้าของ mod ขอบคุณเจ้าของ mod มากนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ mod ไว้ข้างล่างครับ ผมไปเครดิตให้ ดูรายละเอียดรอบๆคันอีกสักรอบนะครับ คาลิปเปอร์นี่ใส่ของ Brembo มาด้วยนะครับ ผมเพิ่งสังเกต มาพร้อมกับล้อน่าจะ สิบแปด นิ้วนะครับผมของ Type R ติดรถนะครับ สี่ล้อได้ Brembo เหมือนกันหมดเลยนะครับ สุดยอดครับรายละเอียดคันนี้ ออกท่อ สาม ท่อด้วยนะครับ Civic Type R นะครับผม เออ รายละเอียดเหมือนชีวิตจริงมากครับ แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม โอเค ดูรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราไปแต่งกันในอู่เลยนะครับผม Let's go ทุกคนอาจจะคิดว่าผมตัดคลิปใช่ไหมครับ ผมไม่ได้ตัดไปอู่นะครับ เดี๋ยวเราขับไปด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับผมสีขาวกับสีดำนะครับ สีก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ต่างกันมากครับ พอสมควรนะ สีดำก็ได้ความดุครับ สีขาวก็ได้ความ smart นะ ความ clean นะครับ แหมหล่อๆเลยครับผม Civic Type R คันนี้นะ ค่อยๆขับไปเลย mod คันนี้เป็นแบบ add-on นะครับ ลืมบอกไป สำหรับใครลงตามลงได้ครับผม คนที่มี จี ที เอ ห้า นะครับ หล่อจัดเลย ดูรถเดิมๆนะ โอ้โห มาถึงเล่นไปแล้วทีหนึ่ง ดูรถเดิมๆเขาความแรงออกตัวดู สาม สอง หนึ่ง ไป ใช้ได้นะครับ อันนี้ขนาดไม่ได้จูนนะผม ปึ๊บ
You got lucky, buddy.
เออ ได้อยู่ได้อยู่ เหยียบจมครับ เหยียบจม เอ้ย ตัดหน้าอีกแล้ว เอ็น พี ซี เกมนี้เป็นไรเนี่ย ชอบตัดหน้าจังเลย ไฟแดงไม่เบรก ไปเลยครับ กดไปเลย แรงใช้ได้ครับ แรงพอสมควรนะครับ โอ้ย สองร้อยอ่ะ เดิมๆ สองร้อยนะครับ คันนี้ ไม่ธรรมดา ลองเข้าอู่มาแต่งกันดีกว่า ไปเข้าอู่เลยครับ
What's wrong with her now?
Honda Civic Type R สองพันยี่สิบสาม แต่จริงๆมันคือรุ่นคล้ายๆกันนะครับผม ปีนี้แค่ Minor Change นะครับ แต่ว่าทุกอย่างก็คล้ายๆกัน ต่างแค่ปีนะครับ แล้วก็หน้าตาบางอย่าง อันดับแรกแต่ง Armor ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามด้วยเบรกระดับรถแข่ง แชสซีครับผม วันนี้แต่งไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม มันบั๊กนะครับ ถ้าเราใส่ของเดิมเนี่ย นี่ครับ รถมันจะบั๊กโล่งอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ Realistic นะครับผม ของแชสซี นี่ครับ มันบั๊กนะครับ ใครลง mod ไปถ้าเกิดรถมันเป็นอย่างนี้ก็ลองมาดูที่แชสซีนะครับผม น่าจะบั๊ก ลองเปลี่ยนดูนะครับ เป็นอันที่สอง แล้วก็ Engine นะครับ เครื่องยนต์ระดับสี่ไปเลย แต่นะครับ ไม่แต่ง ไฟซีนอน ไฟใต้ท้องรถ ไม่ค่อยอยากแต่งกันนะ ผมเอาไฟข้างหลังแล้วกันนะครับ ส่องพื้นเหมือนไฟป้ายทะเบียนนะครับ ปล่อยสีขาวแล้วกัน เออ ป้ายทะเบียนแต่งไม่ได้นะครับคันนี้ หรืออาจจะแต่งได้ เดี๋ยวลองไปดูในเมนู custom ข้างนอกนะครับ สีรถวันนี้เอาสีอะไรดี ตอนหยิบออกมาก็สีดำแล้วนะครับ ขาวก็สวยนะผมมีภูมิฐานสไตล์ clean ๆอยู่นะครับ ขาวก็สวย อยากได้สีสดๆแปลกๆมั้งครับวันนี้ สีเทาก็สวยนะครับ เทาเข้ม แดงก็แป๊ดดี อืม ผมขอสี สีออกแดงๆนะครับวันนี้ มาในหัวข้อตัวแรงนะครับ ผม Type R Type R ต้องมีความดุดันนิดนึง สีแดงไปเลยครับ หาแดงแป๊บนึงหาไม่เจอเลย น่าจะเลื่อนผ่านไปแล้วหรือเปล่า นี่ไง เจอแล้วครับ เอาแดงแป๊ดเลย Torino Red กับ Red ธรรมดา เอา Formula Red นะครับ จัดไป แล้วก็ Suspension โหลดเตี้ยครับ โหลดได้ สี่ ระดับ ผมว่าระดับสุดเลยนะครับ แล้วก็ Transmission ระบบเกียร์ สองหมื่น ครับ
Dropped your zero to sixty by point eight seconds.
เทอร์โบอีกหมื่นสองพัน จัดไปครับ ล้อนะครับ ของเดิมก็สวยอยู่แล้วนะ ซึ่งแม็ก mod ผมยังไม่ได้ลงเลยนะครับ ถ้าเป็นของในเกมก็พอสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวลองเลือกลายดู เอาล้อไหนดีล่ะวันนี้ อ่ะ จัดไปครับ ชีต้า อาร์ อาร์ นะครับ ถ้าเบื่อเดี๋ยวไปเปลี่ยนกลางทางแล้วนะครับ แล้วก็ล้อดำครับ นี่ดำตัดแดงดุนะครับ จัดไป ล้อนะครับผมดีไซน์นี่เอาด้วย แล้วก็ยางกันกระสุน ควันยางสีดำ กระจกนะครับ สีดำ โอ้โห ดุขึ้นมาทันทีครับ โคตรหล่อเลยคันนี้ จากกระจกใสเปลี่ยนเป็นดำครับ ดูสวยขึ้นมานะครับผมจัดไป โอเคครับ โดยรวมๆแล้วของแต่งจะมีทั้งหมด สิบสาม รายการนะครับผม เป็นเกี่ยวกับพวกระบบช่วงล่างนะครับผม แล้วก็พวกเครื่องยนต์อะไรอย่างงี้นะครับผม โดยของแต่งส่วนมากจะไม่ค่อยมีนะครับ จะมีแค่ส่วนน้อยเท่านั้นที่มีให้แต่งนะครับ เดี๋ยวเราแต่งเสร็จไปดูด้านนอกกันดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหน โอ้โห มาแล้วครับ สีแดงมาเลย ไฟหน้าหน่อย นี่ สุดแจ่มครับคันนี้ โอ้โห แรงขึ้นมาทันทีเลยนะครับ สุดยอดครับ ฟังเสียงท่อซะหน่อย โอ้โห สุดยอดครับคันนี้ มาเดี๋ยวเราลองดูข้างนอกนะครับผมว่าเมนยูจะสามารถช่วยเราได้ป่ะครับ เกี่ยวกับเรื่องป้ายทะเบียนนะ เออ กด พี ดี อะ ขึ้นขึ้นขึ้น ป้ายทะเบียน มีให้เลือกไหมเอ่ย Extra นะครับ อันนี้เกี่ยวกับพวกสปอยเลอร์หลัง เออ อันนี้ต้องใส่ไว้นะครับ ถ้าไม่ใส่มันดูทู่ๆไงไม่รู้นะครับ ใส่ไว้ก็สวยดีนะครับ เทอร์โบโลลงหมดแล้ว สรุปแล้วคันนี้ป้ายทะเบียนน่าจะเปลี่ยนไม่ได้ครับผม เป็นอย่างนี้นะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย เขาน่าจะเป็นอย่างนี้ โอ้โห รถเดิมๆบอกว่าวิ่งได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่เมื่อกี้กดไป สองร้อย คืออะไรอะ เจิมกันเลยทีนึง เดี๋ยวลองไปวิ่งดูครับ ไปเลยงอนซิ่งจัดซิ่งจัด โอ้โห แรงครับทำเป็นเล่นไป นี่ไม่ได้จูนนะครับ เออ หาหมด ซีวิกหาหมด เจเทิร์นไปทีนึง โอเคครับผมจังหวะนี้ขับไปครับ มาดูภายในกันบ้าง โอ้โห ภายในรู้สึกจะบั๊กนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ฟิล์มดำนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ดูไม่ได้เลย ขอลองปรับเป็นฟิล์มเดิมก่อน ฟิล์มเดิมตรงไหน แป๊บนึง Windows ตรงไหนเนี่ย หาไม่เจอ อ๋อ นี่ไง Windows ครับ ลองดู โอ้โห ไมค์ทำงานจริงด้วยนะครับคันนี้ รายละเอียดใช้ได้ ใช้ได้ครับ ไมค์ขึ้นจริงนะครับ ความเร็วบอกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตันนะครับ แต่จริงๆแล้วตอนนี้ล่อไป สองร้อย ครับ มันเกินไมค์นะครับ ไม่ต้องจูนเลยครับ ขับเดิมๆก็สนุกจัดเลย โอ้โห ใช้ได้ เดี๋ยวลองเหิน FiveM สักเหินนะครับผม แล้วพอเหินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลอง top speed คันนี้ที่มอเตอร์เวย์กันเลยครับ เอาไปเหินโอเวอร์ รถเยอะมากเลย ขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นเท่ากับเทพ ขึ้นเท่ากับเทพ โอ้ยแรม ขึ้นสะพานไหมเนี่ย ไม่ขึ้น แต่ไม่เป็นไรครับ เหินได้ก็พอ โอเคครับ ลำดับต่อไปไปดู top speed ของเจ้า Honda Civic Type R คันนี้กันเลยครับ เอาละครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ไฮเวย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมกับเจ้า Honda Civic นะครับ Type R สงสัยแม็กนี้ผมเริ่มจะเบื่อแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนแม็กกันบ้างนะครับ พร้อมแล้วออกตัวเลย สาม สอง หนึ่ง ไปครับ สวยทำเวลาดีครับ หนึ่งร้อยสี่ แล้ว หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด ยังไง หนึ่งร้อยเก้า ไหลๆครับ รถเยอะ โอ้ยถอนก่อน โอเคครับ ไหลๆครับ หนึ่งร้อยเจ็ด ยังไง หนึ่งร้อยเจ็ด ออกขวาก่อน รถเยอะ เบี่ยงออก ร้อย สองร้อย นี่ขนาดไม่ได้จูนนะครับเนี่ย รถมันเยอะนะครับ ต้องซิกแซกนิดนึง ไม่รู้จะรอดไหมตรงนี้ นิดหน่อยครับ ได้อยู่ครับ สองหก มีมากกว่านี้ไหม สองสามครับ ถึงไหมเนี่ย สองสามครับ เหมือนจะตันแล้วนะครับ สองสองเจ็ดนะครับคันนี้ ลงเนิน สองสาม ได้อยู่ครับ สองสามห้า ขึ้นอีกไหมครับ น่าจะไม่ขึ้นแล้วนะครับ
Drivers, but you!
สองสามห้า น่าจะไม่ขึ้นแล้วนะครับคันนี้ เมื่อกี้ลงเนินด้วยครับ ปกติมันน่าจะสองสองสองต้นๆนะครับ มาเดี๋ยวเราลองปรับจูนนะครับผมให้มันมันขึ้นหน่อยนะครับ เอาละ ปรับเข้าไป ความเร็วสูงสุดผมเอาที่ เก้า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  ครับ เอาสุดทุกอย่าง แล้วก็แรงม้า เอาสัก ห้าสิบ ตัว แรงบิด แรงม้า ห้าสิบ เท่ากันนะครับ เอา สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้โห ออก อุ้ย ละฟรีครับ ขับไม่ได้ครับ สามร้อยมาแล้ว อือ โอ้โห หลุด หลุดออกจากรถ <laughs> โคตรแรง ขับไม่ได้ ขับไม่ได้ แรงไป แรงไป โอ้โห รถจะไปเฉี่ยวได้เมื่อกี้ ลดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขอลดแรง torque นะครับ ล้อน่าจะฟรีเยอะไป เอา torque สักสามสิบตัวก็พอนะครับ เอาใหม่ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ ขับได้อยู่ ได้อยู่ ได้ก็แย่แล้ว โอ้ย แย่ ไม่ได้ครับ ฟรีเกินไป ต้องเอาลงหมดเลยครับ แรงม้าสักสิบตัว แรงบิดเท่าไหร่ห้า ไม่เอาดีกว่า เอาสักสามครับ มันน่าจะฟรีเกินไป ออกจากตรงนี้ยังไงล่ะเนี่ย ลากออกอย่างนี้เลยแล้วกันง่ายดี <laughs> ไปครับ เออ อย่างนี้ค่อยได้หน่อยครับ โอเคได้แล้วครับ คุมได้แล้ว เออ ได้แล้วครับ มาแล้วสองสี่ จังหวะนี้ไทอาร์สองห้าสองหก สามไหมสามร้อย สามไหมเนี่ย สองแปด ขึ้นไหม สามนะครับ เรียบร้อย สามร้อยครับ ไทอาร์วิ่งสามร้อยนะครับ โอ้โห ธรรมดาที่ไหนอะ ลูดขวามาเลย สองแปด ความเร็วเริ่มตกครับ เริ่มตกเราไม่ปล่อยให้ตกหรอก เออ หลุดหลุด เพิ่มแรง torque ครับผม สามจุดห้า ไปเลย แรงม้าเพิ่มเป็น สิบสอง ตัวนะครับ เพิ่มไปเพิ่มไป สิบสอง ตัว ไป โอ้โห แป๊บเดียวครับ เร็วกว่าเมื่อกี้อีก สอง สามร้อยครับ สาม สุดแค่นี้ครับ สามร้อยนะครับ ถ้าวิ่งมากกว่านี้ล้อฟรีไปไม่ได้นะครับ สองร้อย เอ้ย สามร้อยสิบ นะครับ สุดยอด สามร้อยสิบ ถือว่าใช้ได้นะสำหรับ Type R นะ โอ้โห หลุดอีกแล้ว โอเคครับ คุณผู้ชมไหนๆแล้วก็มาในโลก จี ที เอ แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราไม่บุกค่ายทหารหรือทำคดีแปลกๆ มันก็ไม่ใช่ จี ที เอ นะครับ ไหนๆวันนี้ก็มากับ Honda Civic Type R แล้ว ขึ้นรถพร้อมยังครับ เข้าค่ายทหารไปเลย ไล่กาดยิงไปเลยครับ มาพร้อมแล้วเข้าเลยครับ ห้าดาวแน่ๆจังหวะนี้ ล้อฟรีเข้าไปเลย สาม สอง หนึ่ง เข้าครับ ไป ทะลุไปแล้วครับ เอาแล้วสี่ดาววันนี้ ยังไง Civic เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห รถถัง เอ้ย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  โอ้โห ไม่ไหวครับ ไม่ไหว ตายแน่ Civic ไม่ได้ช่วยแล้วมั้ง โอ้โห ดีเปิดอมตะไว้ แป๊บนึง อมตะไว้เนี่ย ไปไหนแล้ว นี่ไง อือหือ Civic รอดครับ Civic รอด ได้ไหมเนี่ย ไปได้ไหมเนี่ย สวยได้อยู่ครับ โอ้ย อันตรายจัดครับค่ายทหาร พังแล้วซีวิก ยังไงเนี่ยหาทางออกไม่เจอด้วย กดลงรถทำไมแล้ว กดผิดตลอดเลย มาแล้วมันมาแล้ว พอมาแล้ว ไปดีกว่า โอ้ย นี่ไง มามาทับ โอ้ยรถถัง ซีวิกโคตรทนเลยครับ ไม่ระเบิดนะครับ ผมตั้งอะไรไปแน่เลย โอ้โห มันจัด มันจัด ไล่กาดยิงครับ กาดยิงมันไปเลย หัวแตก นี่ระเบิด ไม่ระเบิดเฉยเลย ถังน้ำมัน ตูม เอาหมดครับ เอาหมด เอาหมด ยิง ไปครับ หนี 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 ออกค่ายทหารกันดีกว่านะครับ ไม่น่าปลอดภัย อยู่นานไม่ปลอดภัยแล้ว มันไล่ยิงเลยเว้ย ออกข้างหน้าดีกว่า สวย สวย ออกเลยครับ ออกเลยครับ ออกได้ไหม เหิน โอ้โห ไม่ออก มันติด แย่แล้ว อันนี้เครื่องบินเจ็ตนี่หว่า ยิง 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 คนขับออกมาทำไมเนี่ย โอ้โห ฉลาดจัดออกมา ยิง ยิง หาทางออกไม่ได้เลยครับ ข้างหน้าน่าจะออกได้อยู่นะ โอ้ย ซีวิก เพิ่งดู top speed จริงนะเนี่ย เกือบสามร้อย สามด้วยซ้ำ ตรงนี้มีทางออกครับ ไปได้ ไปได้ ปึ๊บ เหินไปเลย ไม่ออก เหินตรงนี้ เข้ามาอีกรอบนึง สวย ออกไม่ได้ครับ ตรงนี้มันติดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ออกเลย อึ๊บ เรียบร้อยได้แล้วครับ เหินข้ามน้ำ ตอนนี้เรารอดจากค่ายทหารครับ ง่ายๆ เหินนิ่มๆ ยาฮู รอดแน่ๆ รอดแน่ๆ โอเคครับผม คุณผู้ชมสำหรับรอบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาขับ Honda Civic Type R นะครับ ขึ้นเขาดูว่าแรงกำลังจะไหวหรือเปล่านะครับผม มาลองกันดีกว่า งั้นผมขออนุญาตปรับค่ารถเป็นเดิมนะครับ ที่เขาจูนมาให้นะครับ จากที่มอดเขาให้มาก็อย่างละหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจำได้ปรับแค่หนึ่ง ความเท่าเทียมผมปรับสดๆเลยนะครับ หนึ่ง อันนี้รู้สึกจะร้อยเจ็ดสิบนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ร้อยเจ็ดสิบสอง นี่ครับ ค่าเดิมของรถ เดี๋ยวเรามาดองกันว่าคันนี้จะไหวหรือเปล่านะครับ ไป ขึ้นเขาเลยครับ ออกทริปขึ้นเขานะครับผมวันนี้ หลังจากป่วนค่ายทหารเสร็จก็ขึ้นเขาต่อครับ จะไหวไหมเนาะคันนี้ โอเคแรงเหลือครับ แรงเหลือ ร้อยยี่ ขึ้นเขาเร็วจริงๆเลย เราขึ้นผิดลูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เขาลูกไหนเนาะ จริงๆเราต้องขึ้นลูกนู้นนะครับ เราขึ้นผิดลูกแน่เลย ชัวร์เลยเนี่ย เดี๋ยวตัดภาพไปลูกนู้นดีกว่า ผมน่าจะขึ้นผิดลูกนะครับ <laughs> ไปไปเขาลูกนู้น มาครับ สำหรับรอบนี้ถูกแน่นอนครับ ขึ้นกันเลยดีกว่ามา ปลายทางคือยอดเขานะครับ ตรงนี้ขึ้นได้ไหมเนี่ยซีวิก ยังไง โอ้โห จากรถซิ่งมาเป็นออฟโรดแล้วนะครับตอนนี้ ไปครับขึ้นครับ แรงเหลือไหม เหลือเหลือสบาย คันนี้รู้สึกจะขับสี่ได้มั้งครับเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่เหมือนขับสี่นะครับ เหมือนขับสี่ เดี๋ยวลองจอดแล้วกดดู อืม ขับสี่ครับผม หรือเปล่า หรือขับหน้า อ๋อ ขับสี่ครับ ใช่ใช่ คันนี้ขับสี่ ถึงว่าครับมันถึงช่วยกันยึดก่อนนะครับ ไปขึ้นขึ้น โอ้ยไหว ขับสี่ก็เหมือนพวกรถกระบะครับ ได้ครับ จังหวะนี้ขึ้นไหวไหมเนี่ย ลองดูดิ อึ๊บ ไหวไหมยังไง อุ้ย อึ๊บ ล่วงล่วง ได้อยู่ได้อยู่ กด กดคันเร่งเพิ่ม ไปไปต้องได้ เรียบร้อยครับ ผ่านแล้วครับ ขับสี่มันมีข้อดีครับผม แป๊บเดียว พวกทางหล่มทางอะไรมันออกง่ายนะครับ สบายสบายเลย โอเค เราไม่เจอคนเดินป่าหรือเสือชีต้าเลยนะ แป๊บเดียวจะถึงยอดเขาแล้วครับผม มาแป๊บเดียวกับซีวิคคันนี้ ไปครับ ไปกันต่อ ใกล้ถึงแล้วครับ ใกล้ถึงแล้ว ตรงนี้ตีวงนิดนึงนะครับ โอเค รอด พ้น พ้น นิดเดียวอึดใจเดียวข้างหน้า ข้างหน้า จะถึงแล้ว คันเร่ง มีคนเดินป่าด้วยผม โอ้โห เจอสักทีนึง เราก็เป็นคนดีซะด้วย ต้องให้ของรางวัลเขานะครับผม ไหนๆก็มาเดินป่านะครับ เอาไปเลยเพื่อน <laughs> ล่วงเขาหมดเลย <laughs> โดนเต็มระบบครับ <laughs> ล่วงลงเขาเฉย ของขวัญรางวัลนะผมคนละลูกสองลูก โอเค ปลายทางอยู่ไม่ไกลครับตอนนี้สำหรับการเดินทางแสนคฤโหดเหยียบหมาตายด้วย ขึ้นขึ้น ตรงนี้น่าจะถึงแล้วนะครับ แค่ตรงนี้ ขึ้นได้ไหมปึ๊บ โอ้โหสำเร็จครับผมขึ้นอย่างง่ายดายเหมือนรถกระบะเลยนะครับผม ถึงแล้ว นี่ครับถึงเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับยอดเขาที่สูงที่สุดในเมืองลอสซันโตสนะครับผม หรือ จี ที เอ ห้า สุดยอดตอนนี้เรามาถึงเห็นทั้งเมืองเลยครับผม สุดยอด โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Honda Civic Type R ครับผม สวยมากเลยครับที่กำลังจะตกดินนะครับผม โอ้โห ยังหล่อครับผม ก็สำหรับคนที่ชอบนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ เพราะว่าผมหายไปสองปีแล้วผมกลับมาแล้วตอนนี้เป็นคลิปที่สองตั้งแต่หายไปสองปีครับผม วันนี้ก็มากับ จี ที เอ mod นะครับ ที่รีวิว Honda Civic Type R นั่นเองครับผม ก็ก่อนจากกันไปนะครับผม พร้อมหรือยัง สาม สอง หนึ่ง ไปครับ โอ้ย ตกลงไปแล้ว ไม่ยอมให้หล่นหรอกไป ยาฮูลอยยาวจังหวะนี้ <laughs> ไม่หล่นไม่เปิดไฟหน้าอีกเหาะไปเลย ไป ยาฮู โอ้โห บินไปเครื่องบินเลยครับ ไปแล้ว ไปไกลเลยซีวิก โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ โอ้โห ลอยยาวยิ่งกว่าไฟเอ็มอีก